นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิธานิสันนิปติตายะ ปริสายะธัมมคุณกถัง ภาสิสามิตังสุนาทะสมาคตาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในธรรมคุณกถาพรรณนาพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการอบรมบ่มนิสัยแก่พุทธบริษัทให้มีความเคารพยิ่งในพระพุทธศาสนาอันพระบรรพบุรุษของพวกเราพากันยอมรับนับถือกันสืบกันมาชั่วกาลนาน คือฝ่ายชาวบ้านก็ยอมแสดงตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์รัตนตรัยอันประเสริฐ พากันมาทำบุญให้ทานรักษาศีล และเกื้อกูลด้วยปัจจัยทั้งสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ คิลานเภสัชแก่ภิกษุสามเณรให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียน และบำเพ็ญสมณกิจโดยสะดวก พระภิกษุสามเณรก็เป็นผู้รับมรดกในทางศึกษากิจวัตรและศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ให้เป็นผู้มีความรู้ความฉลาดแตกฉานในพระธรรมวินัยสามารถอาจหาญในการแสดงธรรมแก่คิหิบริษัทผู้ครองบ้านครองเรือน ให้เกิดความเข้าใจในบุญและบาป รู้จักข้อปฏิบัติให้ได้รับความสุขทั้งในชาตินี้ทั้งในชาติหน้าตลอดถึงมรรคผลนิพพาน เป็นการตอบแทนอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้เกื้อกูลแก่พระสงฆ์องค์สามเณรด้วยปัจจัยสี่ ฝ่ายพระสงฆ์องค์สามเณร ต้องเกื้อกูลอุบาสกอุบาสิกาด้วยธรรมิกถากล่าวคือช่วยแนะนำสั่งสอนให้ได้ที่พึ่งสำหรับตนทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้แล พระพุทธศาสนาจึงยั่งยืนมั่นคงมาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ท่านทั้งหลาย การสร้างวัดไว้สำหรับบ้านเมืองให้มีภิกษุสามเณรอยู่รักษาวัด และชาวบ้าน ก็พากันเกื้อกูลสนับสนุนเป็นกำลังหนุนให้พระพุทธศาสนาของพวกเรา ดำรงอยู่ได้ดังทุกวันนี้ นับว่ามีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบน้ำใสสะอาดปราศจากมลทิน เป็นที่อาศัยกินอาศัยอาบ อาศัยชำระล้างสิ่งสกปรกเศร้าหมอง แต่น้ำธรรมดานั้นเป็นเพียงดื่มแก้กระหายอาบแก้ร้อนชำระมลทินตามร่างกาย และชำระเหงื่อไคลของไม่สะอาดซึ่งมีอยู่ภายนอกเท่านั้น ส่วนน้ำคือพระพุทธโอวาทนี เป็นน้ำอมฤตสำหรับดื่มอาบชำระล้างใจที่เศร้าหมอง และอาจระงับความกระหายความร้อนกระวนกระวายให้หมดสิ้นไป เพราะฉะนั้นจึงต้องสร้างวัดเปรียบเสมือนสร้างบ่อน้ำสร้างสระไว้สำหรับเก็บน้ำ และให้มีพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ไว้สำหรับบำรุงรักษาน้ำให้เต็มบ่อเต็มสระน้ำอยู่เสมอ จะได้พากันอาบดื่มชำระเครื่องเศร้าหมอง เป็นประโยชน์ทั่วกัน เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นโยมอุปัฏฐากจึงต้องทำบุญให้ทานเกื้อกูลแก่ภิกษุสามเณรด้วยปัจจัยทั้งสี่ เปรียบเหมือนบำรุงบ่อบำรุงสระ บำรุงทั้งผู้รักษาน้ำให้เต็มบ่อและสระอยู่นั้นด้วย จะได้บริโภคเป็นสุขทั่วกัน ท่านว่าบ้านใดเมืองใดไม่มีวัดไม่มีภิกษุสามเณร ก็เท่ากับไม่มีน้ำวิเศษไม่มีทั้งที่เก็บน้ำไม่มีทั้งผู้รักษาน้ำ หรือมีแต่วัดอย่างเดียวแต่ไม่มีภิกษุสามเณรอยู่เลย หรือมีภิกษุสามเณรแต่ไม่ศึกษาเล่าเรียนให้ฉลาดในพระพุทธโอวาท ไม่สามารถสั่งสอนญาติโยม ผู้อุปถากของตนให้ฉลาดในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ ก็เท่ากับว่าไม่มีน้ำอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเรา เหล่าพุทธมามกะบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ควรตั้งใจช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงจักได้ชื่อว่าเป็นผู้รัก ชาติศาสนารักพระมหากษัตริย์ ในเบื้องต้นต้องรักษาต้องศึกษาให้รู้จัก พระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณให้เป็นที่แน่ใจเสียก่อน เพราะเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐควรค่าแก่การเคารพอย่างยิ่ง บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมคุณต่อไป ย่อพระธรรมคุณลงให้ได้ใจความ ก็คือ หมายถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพยานแก่พุทธบริษัทอยู่ทั่วไป ได้แก่พระปริยัติธรรมคือพระสูตรพระวินัยและพระปรมัตถ์ หรือที่เรียกกันว่าพระไตรปิฎกนั่นเอง ชื่อว่าพระธรรมพระปริยัติก็เป็นเครื่องปฏิบัติธรรมข้อปฏิบัติก็ย่อลงเป็น3อย่างก็คือศีลสมาธิปัญญา ชื่อว่าพระธรรม เพราะเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเป็นปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า จึงชื่อว่าคุณธรรม ให้เราน้อมเอาคุณธรรมนั้นเข้ามาใส่ตนคือทำตนให้เป็นคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ศีลนั้นเมื่อแบ่งตามประเภทแล้วก็มีหลายประเภทเช่นศีล5ศีล8บ้างศีล10ศีล227คือศีลปาติโมกข์บ้าง ทั้งนี้ก็เพื่อความเหมาะสมแก่ภูมิและปัญญาของผู้รักษา ในเทศนากันนี้จึงแสดงศีลห้าเพื่อให้คุณธรรมกระจ่างขึ้น การรักษาศีลสำเร็จด้วยเจตนา คือเราตั้งใจจะละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์และร่างกายของผู้อื่นหนึ่ง เว้นจากการขโมยสิ่งของหนึ่ง เว้นจากการประพฤติล่วงในสามีภรรยาหรือผู้หญิงที่เขาหวงแหนหนึ่ง เว้นจากการกล่าวเท็จหนึ่ง เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยหนึ่ง ตั้งใจงดเว้นดังนี้ชื่อว่าสร้างศีลห้าขึ้นให้มีในตน เมื่อมีศีลห้าแล้วก็เป็นอันได้พระธรรมเป็นที่พึ่ง ผู้พึ่งพระธรรมย่อมปลอดภัยปราศจากเวร ไม่ต้องเป็นโจทก์ไม่ต้องเป็นจำเลย และอยู่เย็นเป็นสุขตลอดชีวิต ด้วยอานิสงส์เหล่านี้ผู้ปฏิบัติเห็นได้ด้วยตนเอง โดยนัยยะแห่งพระธรรมคุณว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วสันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองคือทราบชัดด้วยตัวเอง อากาลิโก ผู้ปฏิบัติไม่ต้องเลือกเวลาและให้ผลไม่เลือกเวลา เอหิปัสสิโก ควรแก่การที่ผู้ปฏิบัติจะชี้ให้ผู้อื่นดู ชี้แจงให้ผู้อื่นเห็นด้วย โอปนยิโก ผู้ปฏิบัติอาจน้อมเข้ามาสู่ตนได้โดยลำพังของตน ปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิ พระธรรมนั้นอันผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เฉพาะตน พวกเราทั้งหลาย พวกเราได้ปฏิญาณตนว่าเป็น ธรรมมามกะ คือถือกันว่าเป็นพระธรรมเป็นของเราเป็นที่พึ่งของเรา พึ่งทราบอาการถึงพระธรรมโดยนัยยะที่แสดงมานี้ เพราะประเทศไทยเราได้พากันยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมาแต่บรรพบุรุษ แม้พระมหากษัตริย์แต่โบราณกาลก็ได้ทรงเป็นประมุข กล่าวคือทรงเป็นองค์อุปถัมภกยกย่องพระพุทธศาสนาสืบเนื่องมาจนถึงพระเจ้าแผ่นดินในปัจจุบัน สมควรที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัทจะพึงสำนึกในความรักชาติ รักษาตนเป็นคนดีตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา จึงจักได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตนรักชาติรักศาสนาเคารพจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของชาติ เพราะพระองค์ทรงนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อพวกเรานับถือพระพุทธศาสนาโดยพระราชนิยมแล้ว ก็เป็นอันเรารักเคารพสักการะในองค์พระมหากษัตริย์ การที่ท่านทั้งหลายได้พากันมาประชุมแสดงตนเป็นพุทธมามกะธรรมมามกะสังฆมามกะ นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของตนของตนแล้ว ได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา เป็นอันท่านทั้งหลายได้น้อมใจ เชื่อในพระธรรมนับว่าเป็นคนดีที่ควรแก่อนุชนคนรุ่นต่อไป จะพึงยึดถือเป็นตัวอย่าง ในการประกอบคุณงามความดีแล้วจักมีแต่ความสุขความสำราญอิ่มเอิบในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามนัยยะพระพุทธภาษิตในธรรมบทขุททกนิกายว่า ธรรมปีติสุขขังเสติวิปปัสสันเนนะเจตสา อริยปเวทิเตธัมเมสทารมติปันดิโต ผู้อิ่มเอิบในพระธรรมอยู่เป็นสุข นักปราชญ์มีใจเลื่อมใสแล้วย่อมรื่นเริงในพระธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วทุกเมื่อ ดังรับประทานแสดงมาพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายขอ อำนาจของพระธรรมคำสั่งสอนได้คุ้มครองท่านทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมไว้ดีแล้ว จงมีแต่ความสุขความเจริญความสำราญในหน้าที่การงานในกิจการที่ทำ สมบูรณ์พูนผล ขอให้มีความสำเร็จตามที่ตั้งจิตปรารถนาไว้ทุกท่านทุกประการเทอญ